นี่คือตัวป่วน ตัวป่วน ตัวป่วน ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน ทุกคนเห็นขาตรงนั้นไหม รืดตรงนั้นอะ ตรงนั้นโดนหมาที่ผสมพันธุ์งูกัดนะคะ มามามา ชื่อฟินนะ อุ้ย ฟิน ไปตรงนี้บ้างไปตรงนี้ นี่ นี่คือตัวป่วนน้อย จะให้มาดูรอบบ้าน นี่คือสามร้อยหกสิบองศาของเรา นี่คือต้นกล้วยที่ถูกตัดไปที่อดกินกล้วย นี่เอาแต่กิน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  จะจะผอมมากเลย ทุกคนมันน่ารักไหมคะ ถ้าน่ารักก็กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ นั่นคือป่า บ้านเราอยู่ในป่า นี่นี่นี่จุ๊บกล้องหน่อย จุ๊บกล้องหน่อย โอเค เราจะไปเดิน ไปตรงนู่นกันนะ